ถ้วย2ใบ จาน3ใบ แก้ว5ใบ ชาม3ใบ เอาล่ะ เสร็จสักที เดี๋ยวจะได้ไปทำการบ้านต่อแล้วล่ะ
น้องพลอยครับน้องพลอย
เอ๊ะ เสียงอะไรนะ ดังมาจากในตู้
สวัสดีครับน้องพลอย
สวัสดีค่ะพี่จาน
ไม่ต้องตกใจไปนะครับ พวกเราเห็นน้องพลอยกำลังรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับพวกเราอยู่ ก็เลยอยากจะช่วยน้องพลอยนะครับ
อ๋อ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นี่คือสมุดบันทึกของพลอยค่ะ ถ้วย2ใบ จาน3ใบ แก้ว5ใบ ชาม3ใบค่ะ
ครับน้องพลอย สรุปแล้วคุณแม่มีภาชนะกี่ชนิดครับ
1 2 3 4 4ชนิดค่ะ
แล้วน้องพลอยทราบไหมครับว่าภาชนะชนิดใดมีจำนวนมากที่สุดและน้อยที่สุดครับ
แก้วค่ะแก้ว มีทั้งหมด5ใบค่ะ ส่วนภาชนะที่มีจำนวนน้อยที่สุด คือถ้วยค่ะ มีจำนวน2ใบค่ะ
เก่งมากครับน้องพลอย แต่พี่มีวิธีที่ทำให้น้องพลอยสามารถตอบคำถามเหล่านี้ได้รวดเร็วขึ้นนะครับ
จริงเหรอคะ พลอยอยากตอบได้เร็วกว่านี้เหมือนกัน
น้องพลอยเคยได้ยินคำว่าแผนภูมิรูปภาพหรือเปล่าล่ะครับ แผนภูมิที่นำเสนอข้อมูลโดยใช้รูปภาพแสดงจำนวนสิ่งต่างๆเราเรียกกันว่าแผนภูมิรูปภาพครับ เช่น ข้อมูลจำนวนภาชนะของคุณแม่ที่น้องพลอยได้รวบรวมข้อมูลเอาไว้นั้น เราสามารถนำเสนอเป็นแผนภูมิรูปภาพได้แบบนี้ครับ ถ้วย2ใบ แทนด้วยรูปภาพถ้วยจำนวน2ใบไปเลยครับ เช่นเดียวกับจาน แก้ว และชาม เราก็นำรูปของภาชนะเหล่านี้ในจำนวนที่เท่ากับจำนวนจริง มาแทนลงในแผนภูมิเลยครับ แต่ไม่ได้หมายความว่ารูปภาพหนึ่งภาพจะต้องแทนจำนวนของ1ชิ้นเท่านั้นนะครับ ในกรณีที่เรามีข้อมูลจำนวนมาก เราอาจให้รูปภาพหนึ่งภาพ แทนจำนวน10หรือ100ก็ยังได้นะครับ แต่อย่าลืมข้อความใต้แผนภูมิที่เราเรียกว่าข้อกำหนด เพื่อบอกให้รู้ว่ารูปภาพหนึ่งรูปแทนจำนวนของจริงเท่าใดนะครับ อันนี้สำคัญมากเลยทีเดียว เห็นหรือยังครับน้องพลอย ดูง่ายกว่ากันเยอะเลย
จริงด้วยค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่ลืมไม่ได้เลย คือน้องพลอยอย่าลืมเขียนชื่อแผนภูมิกำกับเหนือตัวแผนภูมิ เพื่อบอกให้รู้ว่าแผนภูมินี้แสดงอะไรด้วยนะครับ
สรุปแล้ว ส่วนประกอบของแผนภูมิรูปภาพมี3ส่วน คือชื่อแผนภูมิ ตัวแผนภูมิ และก็ข้อกำหนดใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วครับน้องพลอย
อ้าว ทำไมแผนภูมิรูปภาพกลายเป็นแบบนี้ไปแล้วล่ะคะ อย่างนี้จะยังถูกต้องตามหลักการเขียนแผนภูมิอยู่หรือเปล่าคะ
ไม่ต้องตกใจไปครับน้องพลอย แผนภูมิรูปภาพนั้นสามารถวางในแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้ครับ ไม่ต้องห่วง พลอย
อุ๊ยพ่อเรียกแล้ว ไปก่อนนะคะพี่ถ้วย จาน แก้ว ชาม
พลอยลองนับสิครับว่าพี่และเพื่อนๆแครอทมีทั้งหมดเท่าไหร่
ได้เลยค่ะ 1 2 3 28 29 30มีทั้งหมด30ค่ะ พลอยรู้จำนวนพี่ๆทุกคนแล้ว พลอยทำเป็นแผนภูมิรูปภาพดีกว่า จะได้ไม่ลืมจำนวนพี่ๆของแต่ละคน พี่แครอทคะ พลอยมันนึกดูแล้ว กระดาษต้องไม่พอกับจำนวนพี่ๆ ถ้าพลอยวาดพี่ๆแต่ละคนลงไปแน่ๆเลย พลอยจะทำยังไงดีคะ
ไม่ยากเลยครับ น้องพลอยสังเกตว่าพี่ๆแต่ละคนลงท้ายด้วยจำนวน10พอดีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พี่แครอทมี30พี่กะหล่ำปลีมี20พี่มะเขือเทศมี40และพี่มะนาวมี50ค่ะ
เมื่อเป็นเช่นนี้ น้องพลอยก็ให้รูปของพี่ๆแต่ละคนหนึ่งรูปแทนจำนวน10จำนวนได้เลยครับ
ขอบค่ะพี่แครอทแบบนี้กระดาษพอแน่ๆ พลอยจะเริ่มทำแผนภูมิรูปภาพเลยนะคะ เพื่อนๆ ช่วยพลอยเติมแผนภูมิรูปภาพจำนวนผลไม้ในสวนทีนะคะ ส้ม 150 ผล มะละกอ 50 ลูก มังคุด 100 ผล ชมพู่ 200 ผล คราวนี้เพื่อนๆ ลองช่วยพลอยดูแผนภูมิแสดงเครื่องดื่ม ที่เพื่อนๆในชั้นเรียนของพลอยชอบ แล้วตอบคำถามนะคะ
เอ๊ะ นี่คุณพ่อมีแผนภูมิรูปภาพสำหรับแสดงจำนวนสัตว์ที่พ่อเลี้ยงไว้ในฟาร์มด้วยเหรอเนี่ย เพื่อนๆ มาช่วยพลอยอ่านแผนภูมิของคุณพ่อกันค่ะ พลอยลองนับสัตว์ที่พ่อเลี้ยงไว้ในฟาร์มดูนะคะ จากรูปหนึ่งรูปแทนจำนวนสัตว์5ตัว เพราะฉะนั้นในช่องวัวมีรูปวัว2ตัว จะได้วัว5ตัว10ตัว ในช่องไก่มีรูปไก่5รูป จะได้ไก่5 10 15 20 25 ตัว ในช่องเป็ดมีรูปเป็ด5รูป จะได้เป็ด5 10 15 20 25 30 ตัว ในช่องปลามีรูปปลา4รูป จะได้ปลา5 10 15 20 ตัว ในช่องแกะมีรูปแกะ3รูป จะได้แกะ5 10 15 ตัว พลอยว่าเรามาตอบคำถามกันดีกว่าค่ะ ตอบถูกกันหมดเลยใช่ไหมเอ่ย เพื่อนๆของพลอยเก่งกันทุกคนเลยนะคะ พลอยคงต้องเอาคะแนนแบบฝึกหัดที่ได้นี้ไปอวดคุณพ่อคุณแม่หน่อยแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ